แม้พระเอกจอมเกรียนบอยปกรณ์จะเคยมีความคิดอยากเปิดร้านขายยานำวิชาความรู้ที่ร่ำเรียนจากคณะเภสัชมาใช้ แต่ธุรกิจแรกกลับเป็นร้านขนมหวานที่กำลังจะเปิดร่วมกับคู่จิ้นสาวมากกี้ราศีที่สยามพารากอนค่ะ โดยเป็นร้านขนมหวานที่ซื้อแฟรนไชส์มาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ
คือความจริงเป็นขนมเป็นโซนแนวพวกของหวานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวขออุบไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวขอบอกทีเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ แต่ว่าคิดว่าน่าจะถูกใจหลายๆคนน่าจะชอบครับ
ให้ทุนไปเยอะไหมคะ
เยอะไหมก็ ในระดับหนึ่งในระดับหนึ่งครับมันก็เป็น อารมณ์แบบ7หลักเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เยอะมากเพราะว่าด้วยความที่มันมีหลายหุ้นอะไรเงี้ยบอกก่อนเลยว่าอันเนี้ยผมกับมากกี้ไม่ได้ทำกันจริงจังอะไรขนาดนั้นนะว่าคือเราทำแบบเอาประสบการณ์ด้วยแล้วเราก็ได้รู้จักคนได้ connection อะไรพวกนี้ด้วยคือแบบทำกันแบบ ก็คือ เอาสนุกสนุกด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งนอกจาก3พี่น้องบอยหน่องและพัดบ้านฉัตรบริรักษ์ที่เข้าสู่วงการบันเทิงแบบเต็มตัวแล้วนะคะ ตอนนี้สมาชิกตัวน้อยน้องวันใหม่ ก็กำลังเดินตามรอยพี่ชาย มีงานชุกไม่แพ้กันเลยละค่ะ
เยอะมากไหมก็คงไม่ถึงขั้นเยอะมากแต่ก็มีเรื่อยๆนะครับมีถ่ายหนังสือมี ออกรายการแล้วก็มีตอนนี้ก็มีงานพวกโฆษณาติดต่อเข้ามาบ้างนะครับ ก็ รับยังไงความจริงไม่ได้รับทุกงานรับเฉพาะงานที่รู้สึกว่าเหมาะกับน้องแล้วก็ น้องทำได้อะอะไรเงี้ยครับบางทีแบบบางงานก็ โตเกินที่เขาจะทำได้เราก็รู้สึกว่า คงยังทำไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยละครเนี่ย คือมีติดต่อเข้ามาบ้างแต่ว่าคือเราก็ต้องดูก่อนว่าณถึงวันนั้นที่ เปิดกล้องแล้วน้องเขาโตพอที่จะเล่นได้หรือยังอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเขาเล่นไม่ได้เราก็ต้องบอกว่ายังเล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือเงินก็คือเราคุยกันกับแม่ว่าเงินได้มาเราก็จะเก็บไว้ให้เขา อย่างเดียวเลยเก็บไว้ให้เขาเก็บไว้ให้เขาคือโตขึ้นก็ให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
แม้เฮียบอยจะใจดีให้น้องวันใหม่รับงานได้แล้ว แต่ทุกคนในบ้านก็จะดูงานตามความเหมาะสม ไม่กระทบกับการเรียนและพัฒนาการของน้องวันใหม่แน่นอนค่ะ
ถึงแฟนคลับของน้องวันใหม่นะคะตอนนี้ก็มีเยอะไม่แพ้พี่ๆเลยนะคะมาที่